มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ วันนี้ค่ำคืนวันลอยกระทงอันแสนหรรษา ลอยหรือยัง
<laughs> ยังเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาอันนี้กลับไปลอย
เดี๋ยวไปลอยอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ไปลอยมาแล้วคนเยอะมากจริงๆค่ะ
โอ้เหรอคะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็มีบรรยากาศงานลอยกระทงในค่ำคืนนี้มาฝากกันด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเทศกาลคึกคักนะคะ ที่คนบันเทิงไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับงานวันลอยกระทงค่ะ หลายคนก็มีโปรแกรมไปลอยกระทงกับคนรู้ใจด้วยค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We're together at the dawn, each one with his กระทง As we push away the gray, we can see a better day. November full moon shines, ลอยกระทง ลอยกระทง And the water's high in local river and the
ขณะที่นาคราภิรมย์ใกล้ท่าเรือท่าเตียนสาวประเภท 2 ผู้เข้าประกวด Miss International Queen 2014 ก็ไปร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยกันเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาด้วยค่ะ
พาเพื่อนๆทุกคนมาขอขมาแม่คงคาในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะคะ เราก็ต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีค่ะเขาบอกเขาว่าประเพณีนี้คือประเพณีการขอขมาแม่น้ำคงคาที่เราได้ล่วงเกินพระแม่คงคาก็บอกเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของน้องที่ได้มาลอยกระทงในเมืองไทยเนาะรู้สึก ตื่นเต้นหลายแล้วก็ รู้สึกว่างานจัดยิ่งใหญ่อลังการหลายมื้อนี้โดยบ่เคยเห็นมาก่อน
ตั้งใจและไม่ตั้งใจนะคะ
อีกที่ค่ะที่จัดงานมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะก็คือกรมประชาสัมพันธ์ที่สืบสานประเพณีลอยกระทงเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมอันเก่าแก่ให้คงอยู่สืบไปค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 10 แล้วนะคะกับงานดนตรีในสวน สืบสานวัฒนธรรมไทยร่วมใจลอยกระทงประจำปี 2557 ค่ะโดยรณรงค์ให้คนที่มาร่วมงานสวมชุดไทยนะคะพร้อมจำลองบรรยากาศวัดย้อนยุคมีการแสดงหนังกลางแปลงค่ะร้านขายของ โดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีและร่วมลอยกระทงด้วยและก็มีดนตรีเพราะๆจากนักร้องคุณภาพอาทิคุณสุชาติชวางกูลด้วยค่ะ
ค่ะอ้าวพี่ลูกมัวแต่อิน
โอ้อินมาก
ใช่ไหม
เมื่อวานออมบอกแล้วว่าอยากให้งานลอยกระทงได้ใส่ชุดไทยนี่ไง
ใช่ แหมอยากจะให้จัดกันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะให้รณรงค์ให้คนเนี่ยออกมาใส่กันเยอะๆเพราะเชื่อว่าบางคนอาจจะแบบไม่เคยใส่หรือว่าเขินหรือว่าเอ๊ะไม่รู้แหล่งว่าจะไปซื้อที่ไหนดีอะไรแบบนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขายกันแบบแพร่หลายทั่วไปอะไรแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ เราเริ่มกันที่เราไหมปีหน้า นั่นแล้วนะ
นั่นน่ะสิโอเคเลยค่ะ
โอเค